ขอโทษนะคะฝากม้าไว้หน่อยได้ไหมคะคิดว่ามีว่างอีกคอ,อกหนึ่งค้าเซิร์ชทำงานที่ปราสาทแห่งนี้ยินดีที่รู้จก Search. ักเซิร์ชคาคอรีนจจากแกสคอนีเพิ่งมาได้ถึงสองสามวันขอบคุณนะข้ากำลังจะได้เป็นทหารเสือเธอกำลังจะเป็นทหารเสืออย่างนั้นเหรอขอให้โชคดีนะไม่ตั้งห่วงน,นะอเล็กซานเดอร์ข้าจะรีบกลับมาหาเจ้าโดยเร็ว ไม่ต้องห่วงข้าดูแลคอรินให้ดีก็พออยู่แล้วอขอโทษค่ะขอทางนาย <l army> าจะต้องฝึกให้มากกว่านี้เขาเพิ่งเริ่มฝึกเองนะเจ้าคนดื้อรั้นข้าว่าเจ้าจบแค่นี้แล้วมีใครกล้าพอที่จะประลองกับข้าบ้างไหมข้าเองค่ะ ข้ากำลังจะไปเป็นทหารเสือแม่สาวน้อยอยากเป็นทหารเสือกับเขาว <laughs> อย่ามาวุ่นวายกับงานทหารเสือของพวกหนุมน่มๆจะดีกว่านะข้ามีจดหมายถึงมองซิเออร์เทรวิล <c oughs> เขาจะฝึกให้ข้าเป็นทหารเสือบอกหน่อยว่าเขาอยู่ที่ไหนอ่ะอืมอยู่ทางด้านโน้นเขาอาจจะอาบน้ำให้เจ้าด้วยก็ได้นะ <laughs> <laughs> นัานจะ็ที่จะไปไหนเหรอเพื่อเป็นทหารเสือขรีมีทั้งจดหมายและทุกอย่างระมาเพื่อคุ้มครององชายอง์ชายหลุยเสือเจ้านายข้าเป็นผู้แทนพระองค์มีหน้าที่คุ้มครององค์ชายเขาคงไม่ต้องการความช่วยเหลือจากน้องเหมียวตัวก,กระเปียกอย่างเจ้าหรอก ข้านะเอาจดหมายข้าคืนมานะหยุดก่อน